เอาถึงอูเสียนแล้วครับ จานโอก็เดินดูรอบๆนะครับจะเป็นยังไงเนาะขับคันนี้ <laughs>
ต้องรถไถ
ฮะ
ตันต้องระวังอย่างนี้
ไม่ต้องอัดกล้องไม่ต้องอัดกล้อง
ตันตะกายอย่างเดียว ไม่หมายถึงว่าเวลา
สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน เอ๊ะมันต้องคันนี้จานโอ
เปิดได้รถ
ฮะ
ไฟนอกราง
ขับไหมคันนี้ เขาหาคนขับอยู่ดิ ฮะ
โอ้
เอ้าชอบขับรถแต่งใช่เหรอ
นะครับ
ฮะ
กระจกเกียดเช็ด เหนื่อยกัน
<laughs> แต่ก่อนชอบไม่ใช่ไอ้กระจกเยอะๆอย่างเงี้ย
มีลูกค้าถามไอ้คนถามอ่ะ
ฮะ
เอ้ยขับรถยกเยอะเองบงครบทุกบานเปล่าวะ
อู้คันนี้เขาจะไปเปิดงานน่าจะเอาไปเปิดงานที่สิงห์อะไรนะภูสิงห์ครับ
อันนี้
คันนี้
ของแถมป่ะ
ฮะไหน
แถมของทางอู่
ไหน ไหน
ใช่ไหมของแถมทางอู่
<laughs> พลังใบเหรอโอ้พลังใบของแท้เลยเนี่ย ดูดิ อ้าวช่างแม่
นะ
โอ้ไปไหนเจอกันนานเลย
เอ๊ะ
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ฮะ โอ้ อันนี้ไปดัดมาจากไหนเนี่ยผม
ฮะ
อ่ะไปดัดมาจากร้านไหน
อ๋อ
<laughs> ไหนดูการวางปั๊มหน่อยดิ นี่ปั๊มใหม่เพลาปั่นใหม่ครับนี่ครับ จัดปั๊มใหญ่ให้เลยครับ งานนี้ไม่ต้องเร่งเครื่องครับ ยังเหลือไฟท้ายครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
โอ้โห
เป็นไง ปั๊มใหญ่เลย
รถที่กองกี่ลูกอ่ะมีลูกเดียว
ฮะ
กองกี่ลูก
กรองลูกเดียว
เดียวพอ
ไม่ต้องเป่าบ่อยเขาว่าเป่าบ่อยกรองมันทะลุ <laughs> สัก 2-3 วันเป่า <coughs> โอ้ จานโอเกินไปสามชาดูหน่อยดิ เป็นเปล่า น่าจะเหลือไฟท้ายอย่างเดียวนะครับ วันนี้น่าจะได้เอาออกไปลองซะหน่อย น้ำมันมีหรือเปล่าไม่รู้นะ เฮ้ยอย่าบอกว่าใส่อเมรอนให้เลยนะ โอ้ทำสีด้วยนะ
ผ่านไหม
ทำสีให้ด้วยเด้อ
ทำเรียนเดิมนี่แหละ
ช่วยกันหน่อยไม่รู้
ทำผ่านไหม สวยไหมบางปั๊บ
สวยสวย อันนี้ยังไม่ได้ยกให้ดูเลยยกให้ดูก่อนไหม
ก็นี่ยกแล้วไง
โอ้ยตอนยกอ่ะช่วยกันหน่อย
จะให้เขาล้างก่อน
ให้ล้างก่อนใช่ไหม ทำสีก่อน ไม่รีบหรอกไม่เร่งหรอกน่าจะเสร็จตอนเย็นนั่นแล้ว โอ้ จัดเลได้เลยเหรอ โอ้ต้องไปดูดฝุ่นหน่อยแล้วนี่จารย์โอ๋ เอ้ครับของแท้ <laughs> จริงๆอ่ะ เขาบอกให้เอาไปทำ คือเอาแบบไปทำแบบเป็นเหล็กอ่ะมันจะได้ทนนะครับ แต่มันก็ เอาอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ อู้ อู้ แตรโคตรดังอ่ะ เดี๋ยวฟังหน่อยให้สปูดกดให้ฟังหน่อย อู้ สีปากครับ โซลินอยอุ้ย โซลินอย2ตัว อู้ โอ้ ปาด พอแล้วอู้
ไม่ต้องโมก็ได้
ไม่ต้องโมเลยเนาะ
เทให้ลมมันเต็มอ่ะ
เออใส่โซลินอย
ถ้ามีพัดไว้ข้างบนอีกอย่างยิ่งจะดังบีบได้นานเลย
โอ้ฝีมือสปูจไม่ธรรมดาครับ เออไม่ปิดประตูให้อีก ฟังเสียงท่อครับเป็นไง เดี๋ยวเหลือติดตั้ง ไฟท้ายไอตัวกันดินนะครับกันไฟท้าย แค่นั้นเองก็เสร็จเลยนะครับ นี่เดี๋ยวไปลองดูสิไอ้พื้นเลสนี่มันจะใช้งานดีหรือเปล่านะ <coughs> น่าจะโอเคแหละนะครับ รอชม คันนี้ โหดจริงเดก้า เดี๋ยวไปดูบ้านท้ายหน่อยครับโอ้ปิดน่อง
อ้าวลืมซื้อกาว3M ไปเด้อพี่ติดอันนี้ยังติดไม่เสร็จเลยกาว 3M
ซื้อน้ำมันให้พี่ด้วย195ครับ โอ้ เดี๋ยว
น้ำมันใส่รถนี่บอกน้ำมัน
ใช่
นั้นผมใส่มา2,000มันเอาไปวิ่งดินด้วยนะแล้วมันเหลือนิดเดียวเอง
บอก
เอา
โอ้
ใส่ไป
นี่เลิกงานเสร็จก็ จัดไป <laughs> บันท้าย3 เมตรไหมนี่น่าจะ3 เมตรแหละ3 เมตรไหม
รวนเด้งกันเลยครับไปหมด
3 เมตรไหมนี่
ได้นะพี่
ข้างหลัง3 เมตรไหม
3 เมตรพี่3 เมตรข้างหน้าข้างหลังเลย วัยรุ่น3 เมตร
โอ้
ตัดโดยผมเอง
เหรอ
ข้างหลังตัดกินข้างละเซนแก้จนโอ้
โอ้ ฟังได้ไหมเสียงท่อเนี่ยอยากฟังเสียงท่อไหม โอ้แฝด2ครับ แต่ยังสตาร์ทไม่ได้หรอมั้ง ไปลองวิ่งดินยังนี่ ฮัสโบย ไปลองวิ่งยังนี่
ลองแล้วพี่
เป็นไง
ควันดำหมูเลยไม่เมื่อเช้าพี่น่าจะมาเมื่อเช้าผมพากันดึงรถจนรถนี่ติดแล้วก็ติดทั้งสองคันเลยเมื่อเช้าอ่ะ
อ๋อนี่นะ
ครับ พี่มาทันไม่ได้ถ่ายแล้วเช้า
โอ้ ไม่บอกเนาะ
นั่งกินข้าวหมดอารมณ์กินข้าวเลยลูกพี่มากินรถ
เพราะอะไร จานโอ กันชนสูงไหม ฮะ สูงอยู่เนาะ น่าจะสูงเอ๊ะสูงอยู่นี่ ไม่พ้นไอ้ไม่เกรดดินหรอก
ยกหัวมาไม่ติดใช่ไหม
ไม่ติดไม่ติด ไม่ติด จะถอดกันชนไหม สูงจนขนาดนี้จะถอดเหรอ
ไปลองดูก่อนไปลองดูก่อนสิ
ใช่ไหม
ไอ้เนี่ย
ต้องลองดูก่อน
ปัญหาเนี่ยคือไอ้ตัวนี้เนี่ย
ไหน
ต่ำครับ
ไม่โดนหรอมันเท่ากันชนนี่ ลองดูก่อน จานโอก็เป็นห่วงตรงนี้แหละนี่ ทำความสะอาดเลยไหมหรือไงเอาดู
ยังเดี๋ยวผมไปทำที่บ้านเอง
อ๋อไปทำอยู่บ้านเหรอ
ดู
ใส่ได้ไหมแต่รองเท้าเฉยนิดเดียว
ก็หาตัดมาใส่เลยเออ
ใส่แค่นี้พอนิดเดียวรองเท้า
ไม่ต้องใส่สูง
ไม่ต้องใส่สูงหรอกใส่นิดเดียวให้
นี่บางฝุ่นเยอะแยะตัดมาใส่เลยน็อตก็มีนี่รูพี่ก็ทำไว้แล้วนี่
ไม่เสียตัดก็ได้ใส่ข้างเดียวพอ ข้าง
ตัดสองข้างเลย ตัดเลยมันบางฝุ่นเยอะแยะ เอาเช็ครถก่อน เดี๋ยวจะทำสีไอ้เหล็กนี่ครับ เหล็กที่ เป็นฐานปั๊มครับเนี่ย
ได้4 แกลลอนนี่ว่ะ ไอ้2 แกลลอนนี้ซื้อน้ำมันให้พี่พูดเลย2 แกลลอน2 แกลลอน
โอ้นี่คันนี้เขา ทำลายเสร็จแล้วช่างเป้ อันนี้ลายช่างเป้ครับแม่ก็ไม่ธรรมดานะช่างเป้ทำลายได้อยู่นะ แลบลาย เออนั่นแหละ ตัดใส่เลย ตัดสวยๆหน่อยนะ ให้มันดูดีมีราคาหน่อย <laughs> เอาเสมอนี่เลย
แล้วผมไม่เอาเสมอหรอกเวลา
เออประมาณนี้ประมาณนี้ครึ่งหนึ่ง
ก้าวขามันยาก
ใช่ไหมเออเอาครึ่งหนึ่งพอ ตัดเลย ตัดแล้วก็ เจาะจับน็อตเลย ต้องเอาอันเงาอยู่ข้างหน้าดิ
นะ
เทียบก่อน
ตามยาว
มันต้องมีคือ หกล้อบางทีคนขับก็ไม่อยากเอารองเท้าขึ้นไปข้างบนครับ ก็จะไว้ตรงนี้ข้างนอกครับ นี่ก็ยังล้างไม่เสร็จอีก นี้ช่างเมย์เป็นคนทำนะครับ ล้างเสร็จได้ยังเนาะจะยกดัมดูหน่อย ยังไม่เสร็จ จุ้ย ช่างเมย์ ยกให้ดูหน่อยวะเสร็จยัง แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลองยกดัมดูก่อน มันจะเร็วไหม วางเลย เฮ้ยมันฝืดไหมสายอ่ะ เอา
ปั๊มไม้ปั๊มไม้
ฮะ โอ้ยกเร็วอยู่ โอ้ เอา <laughs> ตั้งรอบเครื่องต่ำไปหน่อย วาง มันฝืดทำไมสายมันฝืดจังเลยอ่ะ ทำไมสายมันฝืดอยู่
ปั๊มมันจะมี นี่ของมันล็อกของมันอยู่
ไหนยกใหม่เลยพี่ ไม่ต้องเร่งเครื่องได้ไหม
พวกกระดาษก่อนครับ
อ๋อมันต้องเร่งอีกมันต้อง ใช่มันต้องตั้ง ต้อง เรียกตั้งเดินเบาใหม่ โอเค โอเคลูกพี่ สายกันเร่งฝืดไปหน่อยนะ เอ้ยสายยกดัมฝืดไปหน่อย อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ตอนฉีดฝั่งนี้ให้สะอาดเนี่ยปุ๊บ แล้วให้พี่เมย์ถอดหัวมาฝั่งนี้ให้แดดนะครับได้รีบแห้งมันได้พ่นสีแล้ว
ตอนนี้จานโอก็เซียนคันเร่งแล้วครับ อยากขับแล้ว ไม่รู้ว่าเอาไปใช้งานจะมีปัญหาอะไรไหมต้องรอติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ